สวัสดีครับคุณผู้ชมครับรายงานพิเศษจากอินชอนเกมส์วันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่มีความสำคัญนะครับในการแข่งขันมหกรรมกีฬาที่มีคนเยอะๆแบบนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องของ transportation นะครับหรือว่าเรื่องการขนส่งมวลชนนะครับว่าที่อินชอนในศึกอินชอนเกมส์ครั้งนี้นะครับมีการขนส่งมวลชนแบบไหนบ้างนะครับที่เรานักข่าวรวมถึงนักกีฬารวมถึงแฟนกีฬาต่างๆ สามารถใช้บริการได้นะครับไปติดตามดูกันเลยครับ
They're attached on timetable.
อ่ะ
Time.
이번 정류장은 송도 더샵 퍼스트월드입니다. This stop is Songdo The Shop First World. 사랑하고 축복합니다. 이곳은 주사랑교회가 위치.
เราจะไปลายสี่ใช่ไหม ตอนนี้เราอยู่ตรงเนี้ยคือเราจะไปลายสี่
มีแผน เอาแบบ
인천 지하철로 환승하실 원인재역입니다. 출문 닫겠습니다. 출문 닫습니다.
출입문 닫겠습니다.
ครับคุณผู้ชมครับ แม้จะมีปัญหาเรื่องของรถชัตเทิลบัสที่ไม่เพียงพอไปบ้างนะครับ แต่ว่าก็ยังมีการขนส่งมวลชนอื่นๆนะครับให้บรรดานักข่าวได้ใช้บริการรวมถึงแฟนกีฬาด้วยไม่ว่าจะเป็นรถบัสนะครับรถไฟใต้ดินหรือว่าแท็กซี่เองก็ตามนะครับก็ถือว่า สะดวกสบายพอสมควรนะครับสำหรับเรื่องของการเดินทางในเมืองอินชอนในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมส์ครั้งนี้นะครับรายงานพิเศษจากอินชอนเกมส์วันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้นะครับพิจิตร กาญจนกุลถ่ายภาพสุภโชคนุ่มนิ่มรายงานจากเมืองอินชอนประเทศเกาหลีใต้ครับ